เราต้องสู้เพื่อให้ระบอบทักษิณที่มีแต่ความชั่วร้ายให้มันพังพินาศอย่าให้มันกลับมาอีกเป็นอันขาด
ในเมื่อสังคมมีความขัดแย้งในเชิงความคิดที่จะตัดสินใจต่อผู้นำตัวเองแบบนี้ ประกอบทั้งกระบวนการนอกสภา มีนักการเมืองในสภาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ต้องถามประชาชนว่าประชาชนคิดอย่างไรใช่ไหมครับ
สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็ณขณะนั้นณเวลานั้นพศนั้นแต่พอเวลาที่มันผ่านมามันจึงได้เห็นธาตุแท้เราคิดว่านั่นน่ะทักษิณเนี่ยคือปัญหาประเทศมันก็แค่ระดับหนึ่งปัญหาประเทศจริงๆอ่ะมันเหนือกว่าทักษิณอีก ผมเนี่ยไปร่วมจัดตั้งพันธมิตรเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะเป็นกลุ่มแรกเลยตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ใช้ชื่อว่าพันธมิตรนะเราก็เป็นการรวมตัวกันเพื่อมาติดตามสถานการณ์การเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยพูดง่ายๆว่าเริ่มมีอิทธิพลทางการเมืองมากนะพี่กับคุณทักษิณนี่รู้จักกันตั้งแต่อยู่พรรคพลังธรรมนะและพอคุณทักษิณมาตั้งพรรคไทยรักไทยเนี่ยพี่ก็เป็นคนช่วยหาเสียงนะแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแต่ตอนนั้นเราศรัทธาเขาเราคิดว่าเออคุณทักษิณเนี่ยแกน่าจะเป็นคนที่มาทำให้การเมืองไทยเนี่ยนะพัฒนาขึ้นนะคือคุณทักษิณเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถและที่สำคัญเนี่ยแกเป็นคนที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะแกคงไม่เข้ามาเพื่อแสวงหาประโยชน์แต่พอตอนหลังมาเนี่ยเราเราก็รู้สึกผิดหวังว่าเอ๊ะมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยก็ทำอะไรหลายอย่างที่ว่าเอาเปรียบเราเน้นไปที่การตรวจสอบการทุจริตเป็นหลักเลยโดยเฉพาะของพี่เนี่ยพี่ในจุดยืนของพี่ก็คือเรื่องทุจริตเรื่องการตรวจสอบการทุจริตการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบเราต้องรู้นะตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยมีเรื่องถูกกล่าวหาเยอะนะจริงๆนี่มันเริ่มตั้งแต่ที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับเริ่มเข้ามาบริหารชนะการเลือกตั้งของไทยรักไทยเนี่ยปลายปีสี่สามจำได้ไหมในช่วงปลายปีสี่สามรอยต่อจะมาต้นปีสี่สี่เนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญจำได้ไหมเรื่องซุกหุ้นไงซุกหุ้นของคุณทักษิณนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าเอ๊ะคุณทักษิณเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนดีแล้วเพราะว่าถ้าแกเป็นคนดีทำไมแกเลี่ยงกฎหมายนั่นอ่ะคือเราเริ่มจับแล้วทั้งๆที่เราเมื่อก่อนเราก็เคยสนับสนุนคุณทักษิณ
ผมจะพูดความจริงครับ ความจริงที่ผมถูกบิดเบือนมาโดยตลอด ผมเป็นนายกเมื่อ เก้า กุมภาพันธ์ สี่สี่ มันไม่มีหุ้นตั้งแต่ หนึ่ง ธันวา สี่สาม แล้วอะเพราะฉะนั้นการขายหุ้นของกลุ่มชินจึงเป็นเรื่องของครอบครัว ซึ่งไม่ใช่ผมตามกฎหมาย
คุณทักษิณก็มีส่วนพลาดคือถ้าคุณทักษิณไม่มีเชื้อเลยนะทำอะไรถูกต้องตามกฎหมายหมดเนี่ยถ้าคุณทักษิณจะถูกขบวนการที่จะล้มคุณทักษิณเนี่ยเขาก็ต้องสร้างเรื่องเอง ถูกไหมครับแต่นี่เพราะคุณทักษิณก็พลาดที่ไปมีเชื้อเหมือนกับคุณพิธาตอนนี้เหมือนกับคุณธนาธรเนี่ยที่ไปพลาดเรื่องถือถือหุ้นสื่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไปพลาดอย่างเงี้ย ก็เป็นเชื้อให้เขาเอาไปเล่น
เชื่อมั่นและศรัทธาในพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ต้องพูดตรงๆเลยว่าเราไม่ได้เคยคิดหรือว่าเราจะไปไปร่วมกันนะก่อที่บอกว่าเป็นสารตั้งต้นที่จะให้เกิดการรัฐประหารแต่เราไม่รู้นะว่าตอนหลังๆมาเนี่ยนะครับที่มีคนเข้ามาร่วมแล้วก็ถูกแย่งการนำไปโดยคุณสนธิกับคุณจำลองศรีเมืองเนี่ยนะครับที่แย่งการนำไปจัดเป็นห้าแกนนำพันธมิตรรุ่นหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมี connection หรือว่าเขาจะมีการไปวางแผนอะไรกับใครยังไงนะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ไปร่วมประชุมกับเขานะหลายครั้งที่สำคัญสำคัญเขาก็ไม่เคยให้พี่รู้นะ เราสู้ผิดผิดมาตลอดเราต้องยอมรับเนี่ยว่าตราบใดที่มันยังไม่มีประสบการณ์ตราบใดที่มันยังไม่ได้เห็นสัจธรรมเนี่ยมันก็คิดนะว่า สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็ณขณะนั้นณเวลานั้นพศนั้นแต่พอเวลาที่มันผ่านมามันจึงได้เห็นธาตุแท้ ตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าทักษิณเนี่ยคือผู้มีอำนาจตอนที่ไปสู้กันเนี่ยตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเป็นต้นมาที่ก่อเกิดเป็นพันธมิตรขึ้นมาเนี่ยเราคิดว่านั่นทักษิณเนี่ยคือปัญหาประเทศมันก็แค่ระดับหนึ่ง ปัญหาประเทศจริงๆอ่ะมันเหนือกว่าทักษิณนี่ นั่นคือปัญหาประเทศที่แท้จริง
ถ้ารู้ว่าจะเกิดการรัฐประหารพี่วีระยังจะออกมาขับเคลื่อนกับเสื้อเหลืองอยู่ไหมในตอนนั้นในวันนั้น
ไปย้อนอย่างนั้นไม่ได้ครับบริบทมันไม่เหมือนกันแล้วนะครับเหมือนกับตอนนี้มาถามในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วแล้วก็ถามว่าถ้าถึงตอนนั้นถ้าเรารู้อนาคตเนี่ยแล้วเราจะทำไหมมัน ถามไปก็ไม่จริงๆนะบอกมันไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในตอนนั้นไม่มีใครอยากรู้อนาคตเราก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำในขณะนั้นซึ่งมันมีข้อมูลจำกัด มีอะไรต่างๆที่มันจำกัดในขณะนั้นที่เรารับรู้ได้เต็มที่ในขณะนั้นอย่างนั้นเราถึงตัดสินใจอย่างนั้นแล้วเราก็ไม่ได้คิดเลยว่าในอนาคตมันจะมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้